ตอนนี้เราอยู่กันที่
ดรีมเวอร์โซ
ดรีมเวิลด์ ตอนนี้เรามาจังหวะที่แบบว่าวันอะไรแล้ววัน
วันฮาโลวีน เป็นไงถูกไหมครับ เอาขึ้นไปจังสั้น เอา โอ้
ว้าว เป็นไงคะเจอหิมะครั้งแรก
อ๋อตื่นเต้นมากเลยฮะโอ้ตอนนี้ตามหัวมากเลย
ไม่มีหิมะโปรยด้วยอ่ะดูดิดูดิ
เอาเอาเป้าอีกแล้วเอาเป้าอีกแล้ว สวัสดีครับ จี พี เอส KhongKhaow นะฮะ วันนี้นะครับเราจะพาพาทุกคนนะมาย้อนวัย
ที่สวนสนุกดรีมเวิลด์ค่ะ
นะ
เราได้ทำการจองบัตรผ่านอะไรนะ
Traveloka
Traveloka ไว้นะคะ ก็คือสะดวกง่ายก็คือซื้อผ่านทางออนไลน์เลยก็ได้ที่มีขายค่ะ ก็คือมาถึงก็จะไปแลกบัตรที่ประชาสัมพันธ์ก็จะสะดวกกว่า
แต่ก็มีคิวเหมือนเดิม
ที่จะมายืนต่อคิวตรงข้างหน้าค่ะ แต่ว่าก็เรามาวันอาทิตย์ด้วยแหละคนก็เลยเยอะ อืม
ไปฮะเจอข้างในดีกว่า
ไปค่ะ
มาฮะ
ไปอันนี้ก่อนแลกบัตรแลก
บัตรก่อนที่ประชาสัมพันธ์นะฮะจุดประชาสัมพันธ์ ก็นะครับ รอครับรอวนไปฮะ นี่ครับผ่าน Traveloka
อันนี้จะรวมมาแล้วนะคะทั้งหมดสิบท่านนะคะแถวละห้าเนาะเดี๋ยวเจ้าที่หน้าประตูจะรัดที่ข้อมือให้อย่ารัดเองนะคะ
ไปฮะเราได้บัตรเรียบร้อยแล้ว
ไปค่ะ นี่ค่ะ เชง บัตรผ่านประตู <laughs> ไหนโชว์ หนึ่งไปพร้อมเล่นจ้า วันของอ่างเปาไง
ก็ต้องวันของเปาเสียงเปาเลี้ยง
ใช่ วันของอ่างเปาเลี้ยง
ดูอะไรครับ
อันนี้น่ารักอ่ะ ต้องโดนแล้ว
อะไรนะอะไรวะเคโลอ่ะ
เคโลเคโลวิ่ง มีฉลามงับด้วย
งอ งอ
อะไรนะ ที่อื่นมีอะไรนะ U
Universal
Universal เรามี Dreamversal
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 ตอนนี้เราอยู่กันที่
Dreamversal
Dreamversal
ไม่ใช่นะ Dreamworld เฉยนะ ไปฮะเราจะถึงเครื่องเล่นกี่โมงก็ไม่รู้นะ
จะได้เล่นครบหรือเปล่าเนี่ย
เออมาถึงมาถึงสิบเอ็ดโมงตอนนี้จะเที่ยงนะ
อุ้ยมันมีกระเช้าอันนั้นด้วยเหรอ
กระเช้าลอยฟ้าใช่
มันเพิ่งมีหรือว่ามีนานแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเขาเพิ่งเคยเห็น อุ้ยมีคนแต่งเป็นธีมแบบฮาโลวีนมาเที่ยวด้วยนะ
เออ
โอ้ยใครครับเนี่ย นักท่องเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย ไหนบอกอยากออกกล้องกับพี่โบไง ไม่อยากออกแล้วเหรอ นี่นี่ไป Happy Halloween ก่อนเลย
อ้าวอังเปาอังเปาแอบแต่งหน้ามาฮาโลวีนได้ไงอ่ะ
เซลตอนนี้แล้วเรามาจังหวะที่แบบว่าวันอะไรแล้ววัน
วันฮาโลวีน
วันฉลองวันฮาโลวีน
เออ
เออดูดิ เขาจะวิ่งมาใส่ปะวะเนี่ย เอาจริงวันนี้ไม่กล้าเข้าบ้านผีสิงแล้วอะกลัวข้างในหนักกว่าเดิมอะไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่นี่แบบทางเปาด้วย
กลัว
เออ
จะโดนฆ่าแล้ว ไม่ไม่ชอบผีเลยทำเลย
เปา
เอาเป้า
เปาไปแล้ว โอ้
ไหนอะ
เอ่อเราจะเข้ามาบ้านเอเลี่ยน
บ้านเอเลี่ยน
ใช่
อังเปาเคยเคยเห็นเอเลี่ยนไหม
ไม่เคย
จริงเหรอจะได้เห็นครั้งแรกเลยปะเนี่ยโอ้หรอคนเยอะมากดูดิ
เยอะมาก
เยอะจริงๆ
เยอะจริง
คนมอง โอ้อังเปาทำเพื่อนใจฟอหมดแล้วอย่าร้องไห้
เออ เปาคนมองเขากลัวหมดแล้วเนี่ย
เขามอง
แม่นึกว่านาโต้มา
ก็ไม่กล้าเข้าเลย
เออไม่กล้าเข้าแล้วไหนหันมาดูดิ
โอ้ยลาแล้ว
โอเคนะช่วงแรกนะหายใจเข้าลึกๆนะเตรียมตัวนะฮะ
ดูดูสภาพคนอื่น เป็นไงบ้างฮะหลังจากเล่นเฮอริเคนเรียบร้อย
สนุกมากขออีกรอบได้ปะ
<laughs> พอแล้วจะอ้วกแล้วฮะ <laughs> เป็นได้ ถูกไหมครับ เออไงนะ เออ ตอนนี้พูดไม่ออกครับ เอาขึ้นไปจังสั้น เอา เออ เดี๋ยวอ้วกเลย โอ้เป็นไงบ้างฮะหลังจากลงเครื่องเฮอริเคนเรียบร้อย
เฮอริเคน เป็นเครื่องที่ เจอเป็นเครื่องแรกปะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็ตัดกำลังเราอะ
ใช่
มันตัดกำลังเราสุดๆเลย
ไอ ทฤษฎีที่หมุนไปแนวหน้าแล้วไม่เวียนหัวไม่จริงนะอุ้ย
อุ้ย อุ้ย no
ทฤษฎีที่บอกว่าหมุนไปข้างหน้า
เออ
ไม่เวียนหัวไม่จริง
จริงก็เวียนอยู่ดี
ไม่ว่าจะหมุนไม่หมุนหมุนหน้าม้วนหลังหมุนข้างม้วนข้างเมาเหมือนกันนะเรามาถึงไฮไลท์ของ วันนี้แล้ววันนี้คือวันฮาโลวีนนั้นนะเราจะมาบ้านผีสิงกัน
บ้านผีสิง
ไปอังเปาเข้าไหม เข้านะ
อุ้ยผีนางรำ โอ๊ย
เฮ้ย
ว่ากัน
ซัม
เข้าเมืองหิมะ รับถุงเท้า นี่รอไปรับถุงเท้าแล้วก็ชุดชุดถุงชุดอะไรนะโค้ทเหรอ ใช่
แล้วก็
แล้วก็
รองเท้า
รองเท้า
<laughs> ไม่รับ
นี่ได้รับรองเท้าแล้วนี่ ใช่ครับ อุ้ยสีชมพู
<laughs>
ยิ้มอะ
ขอบคุณครับเปาโหสีชมพูเลย <laughs> ขออนุญาตเปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน โอ้
ว้าว โอ้โหเย็นเลยใช่ปะ อู้
โอ้โห เย็นมากอ่ะ
เป็นไงคะเจอหิมะครั้งแรก
อ๋อตื่นเต้นมากเลยฮะโอ้ตอนนี้ตามหัวมากเลย
โอ้ อุ้ยมีหิมะโปรยด้วยอ่ะดูดิดูดิดูดิ
<laughs> อ่า ชอบไปไหมอ่ะ
หนาว
ประหนึ่งว่ามาเกาหลีอะ โอ้ เย็นนะโอ้เต็มหัวไม่สบาย หัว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 เปียกนะเนี่ย
แล้วไปโดนแดดตอนอ่ะ
เออ
จะไปเล่นอันนี้ แต่แถวยาวมาก
โอ้
จะเล่นได้แค่รอบเดียว
มาแล้ว
ว้าว
เป็นไงบ้างตอนนี้มือ มือเย็นมากอะ
แข็งมาก
วัดดวงวัดฝีมือด้านนี้ได้นะคะ
ร้อยบาทนะ
หนึ่งร้อยนะคะเชิญค่ะ
วัดดวงแล้วจ้ะ
อ่ายืนเส้นแดงนะคะ
ไปจ้ะ
ลูกค้ามุมไหนก็ได้ค่ะโยนได้ทุกมุมเลยนะคะยืนหลังเส้นแดงเหยียบไม่เลยเส้นค่ะ
ไปจ้ะ เรียกแม่เดี๋ยวเรียกแม่มาช่วยเล่นด้วย เดี๋ยวเขาไปเรียกแม่ก่อน <laughs> โยนโยนทิ้งโยนขว้างกันวะหมดตะกร้าเรียบร้อยหนึ่งร้อยบาท
โบเบ ไม่ได้ง่ายเลย
ไม่ได้แล้วเลย
มันไม่ได้ง่ายถ้ามันง่ายเขาคงไม่ให้เรามาเล่น
มีเรามีโอกาสตั้งหนึ่งร้อยครั้ง
แต่ไม่ได้สักครั้งหนึ่งเลยอ่ะ สิบแปดลูก สามสิบวิ
โอ้ยากอ่ะ
ยาก ที่รัก
ไม่ได้อ่ะ
ยากใช่ปะ นักบาสเกตบอล
<laughs>
ฮ่าฮ่า มันกำหนดมาแล้วว่าไม่ให้เราได้
ใช่ เสียตังค์ปีกอะ <laughs>
อยากแน่
เปียกนิดหน่อยนะคะ
เปียกนิดหน่อยนะฮะ
เปียกนิดหน่อย
โอ้ <laughs> โอ้ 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 โอ้เปียก
เปียกก่อนมือเลยเปียกก่อน โอ้ ตายแล้ว
เอ้
ไอร้อยเปอร์เซ็นต์
ย
รอดรอดรอด
เอาเอาเป้าอีกแล้วเอาเป้าอีกแล้ว โอ้ยเปียกเปียก
นี่ละ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เปียกเปียก
เปียกโอ้ย โอ้ยต้องเปียกจังไดล่ะ
นี่มีหมวกมันมีหมวกเรียบร้อยแล้ว เออใส่ลุงเลย
โอ้โห
แต่ว่าเปลี่ยนนิดหน่อยไง
โอ้
นิดหน่อยนิดหน่อย
เปลี่ยนนิดหน่อย
เปลี่ยนนิดหน่อย
เปลี่ยนนิดหน่อยไง
อะไรวะ นั่งรอตั้งนาน ยืนรอตั้งนาน
มาเปียก
โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาทุกคนมาย้อนวันวานที่ดรีมเวิลด์นะคะ จนมืดจนค่ำเลยตอนนี้ และตอนนี้เราก็อยู่ที่กระเช้าใช่ไหม
ใช่
ทุกคนเห็นวิวไหม ไม่เห็นหรอกเพราะมืด
ใช่มืดมาก
ก็เดี๋ยวขอจบคลิป
เพียงเท่านี้
ดรีมเวิลด์ของเราเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอ ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ
ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe พวกเราหน่อยนะเป็นกำลังใจให้เราไป พาทุกคนไปเที่ยวที่ทริป
ทริปต่อๆไป
ต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฮะ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บาย